พระไตรปิฎกกัณฑ์ที่14คัมภีร์อังคุตตรนิกาย เอกาทสกนิบาต ว่าด้วยจาคานุสติ ต่อไปนี้จะได้อธิบายคำว่าจาคานุสติออกไปตามสมควรแก่เวลา คือคำว่าจาคานุสติแปลว่าระลึกถึงการ สละหรือระลึกถึงการบริจาค อธิบายว่าการระลึกถึงการให้ทานของตนว่าเป็นลาภของเราแท้เราได้ลาภดีแท้ ที่เราได้ให้ทานแก่สมณพราหมณ์ผู้มีศีลธรรมอันดีคนโดยมากย่อมมีความตระหนี่เหนียวแน่น เราอยู่ครองเรือนด้วยใจอันไม่ตระหนี่เหนียวแน่นเรายินดีในการจำแนกแจกทานอยู่เสมอ การระลึกอย่างนี้ถ้าเป็นพระอริยสาวกก็ได้ผลคือมีจิตไม่ถูกราคะโทสะโมหะครอบงำมีจิตตรงมีความยินดีในอรรถธรรมมีความปราโมทย์ปีติมีความสงบกายสบายใจ มีใจตั้งมั่นมีความสงบใจไม่มีความทุกข์ใจเป็นผู้ถึงกระแสแห่งธรรมดังที่แสดงมา ถ้าเป็นปุถุชนก็ได้เพียงปราโมทย์ปีติในการให้ทานของตนอันจะเป็นหนทางให้ได้ผล คือความอยากให้ทานยิ่งยิ่งขึ้นไปถ้าระลึกถึงทานในเวลาใกล้จะตายก็จะทำให้ได้ทิพยสมบัติในเวลาตายแล้วก็ได้ อานิสงส์หรือว่าผลที่จะนำไป ในโลกเบื้องหน้านะดังเรื่องของนาง ราชเทพธิดา ซึ่งก็จะได้นำมากล่าวเป็นอุทาหรณ์สอนใจ นะก็คือเรื่องของนางราชเทพธิดาเป็นอย่างไร กล่าวคือในครั้งพระพุทธองค์ยังทรงพระชนอยู่นั้นก็มีหญิงเฝ้านาคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนชาวกรุงราชคฤห์หญิงเฝ้านาคนนั้นได้ เด็ดเอารวงข้าวสาลีมาคั่วเป็นข้าวตอกเลี้ยงชีวิตเป็นปกติ ในที่ใกล้กรุงราชคฤห์นั้นมีคูหาอยู่แห่งหนึ่งชื่อว่าปิภลิคูหาเพราะว่ามีต้นปิภลิคือต้นดีปลี ต้นหนึ่งอยู่ใกล้ประตูคูหาคือใกล้ประตูถ้ำ พระมหากัสสปะเถระเจ้า นะก็คือพระมหากัสสปะเถระเจ้าได้เข้า นิโรธอยู่ในถ้ำนั้น7 วันเวลาออกจาก นิโรธแล้วก็เล็งดูที่เที่ยวบิณฑบาตด้วยทิพจักษุ ก็ได้ปรากฏเห็นหญิงคนนั้นจึงครองบาตรจีวรไปยืนอยู่ในที่ใกล้นาของหญิงนั้น หญิงนั้นได้เห็นแล้วก็มีใจผ่องแผ้วยินดีจึงนำเอาข้าวตอกออกจาก ห้างนาแล้วก็เดินไปใส่บาตรพระเถระเจ้า ไต่เต้าไปตามคันนาครั้นใส่บาตรแล้วก็ตั้งความปรารถนาว่า ขอให้ข้าพเจ้าได้มีส่วนแห่งธรรมที่ท่านได้เห็นแล้วเถิด เมื่อพระมหากัสสปะเถระเจ้ากล่าวว่าจงสำเร็จดังปรารถนาแล้วก็เดินกลับไป เมื่อหญิงนั้นเดินระลึกถึงทานของตนกลับมานะก็ มีอสรพิษตัวหนึ่งออกมาจากรูแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ที่คันนา แล้วก็มากัดหญิงนั้นให้ล้มลงตายในที่นั้น พอหญิงนั้นตายแล้วก็ได้ขึ้นไปเกิดใน วิมานอันสมบูรณ์ด้วยนางอัปสรพันหนึ่งที่ดาวดึงสวรรค์มีร่างกายใหญ่สูง3 ขาวุธ ประดับด้วยเครื่องประดับทั้งปวงแล้วก็รู้สึกตัวเหมือนกับที่ตื่นนอน เทพธิดานั้นก็ได้นุ่งผ้าทิพย์ผืนหนึ่งซึ่งกว้างยาว12 โยชน์แล้วก็ห่มผ้าทิพย์ผืนหนึ่ง ออกไปยืนอยู่ที่ประตูวิมานซึ่งประดับด้วยขันทองคำแขวนอยู่ทั้งเต็มด้วยพวงข้าวตอกทองคำ เพื่อประกาศบุพกรรมที่ได้ทำมาเทพธิดานั้นจึงเล็งดูด้วยทิพจักษุว่า เราได้สมบัตินี้ด้วยกรรมอันใดก็ทราบว่าเราได้ด้วยการถวายข้าวตอกแก่พระมหากัสสปะเถระเจ้า เทพธิดานั้นประสงค์จะทำสมบัติของตนให้ถาวรเช้าขึ้นจึงได้ถือเอาไม้กวาดทองคำ กับกระเช้า นะแล้วก็ เทหยากเยื่อลงมากวาดบริเวณที่อยู่ของพระเถระเจ้าแล้วก็จัดน้ำฉันน้ำใช้ไว้ พระเถระเจ้าเข้าใจว่าคงจะมีภิกษุหนุ่มหรือว่าสามเณรองค์ใดองค์หนึ่งมาทำไว้ พอถึงวันที่สามก็เปิดประตูออกแลดูพอได้เห็นนางเทพธิดานั้นก็จึงกล่าวว่าจงหลีกไปให้พ้นเทพธิดา อย่าให้พวกพระธรรมกถึกในอนาคตการกล่าวได้ว่ามีเทพธิดาองค์หนึ่ง มาปฏิบัติพระมหากัสสปะเถระเจ้ามาตักน้ำฉันน้ำใช้ไว้ จำเดิมแต่นี้ไปเธออย่ามาที่นี่อีก เทพธิดานั้นก็อ้อนวอนเป็นหลายหนว่าขอพระผู้เป็นเจ้าอย่าให้ข้าพเจ้าเสียประโยชน์เลย พระเถระเจ้าก็ดีดนิ้วมือสำทับว่าเธอไม่รู้จักประมาณของเธอเมื่อเทพธิดานั้นไม่อาจอยู่ในที่นั้นได้ ก็ขึ้นไปยืนร้องไห้ในอากาศว่าขอพระผู้เป็นเจ้า จงอย่าให้สมบัติของข้าพเจ้าเสียไปเลยจงให้ข้าพเจ้าได้ทำสมบัติให้มั่นคงเถิด เวลานั้นพระพุทธองค์ทรงประทับนั่งอยู่ในพระคันธกุฎีที่วัดพระเชตวันไกลกันกับที่นั้นประมาณ45 โยชน์ ก็ได้ทรงสดับเสียงร้องไห้ของเทพธิดานั้นด้วยทิพโสตจึงทรงเปล่งพระรัศมีไปให้ปรากฏเหมือนกับประทับนั่งอยู่ในที่เฉพาะหน้าของเทพธิดานั้น แล้วก็ตรัสว่าเทพธิดา การสำรวมอย่างเดียวเท่านั้นเป็นภาระของกัสสปะผู้เป็นบุตรของเรา ส่วนการกำหนดว่าสิ่งนี้เป็นประโยชน์ของเราแล้วกระทำบุญเป็นภาระของผู้ต้องการบุญ เพราะว่าการทำบุญย่อมให้เกิดสุขในโลกทั้งสองครั้นตรัสดังนี้แล้วจึงได้ตรัสเป็นคาถา ต่อไปว่า ปุญญันเจปุริโสกะยิรา ปุญญันเจปุริโสกะยิรา เป็นต้นนะซึ่งก็แปลว่าถ้าบุคคลกระทำบุญในคราวหนึ่งแล้ว ควรทำเนืองๆไม่ควรคิดว่าพอละ ควรเต็มใจในการทำบุญ ควรเกิดอุตสาหะในการทำบุญเพราะว่าความมากขึ้นแห่งบุญย่อมนำความสุขมาให้ทั้ง โลกนี้และก็โลกหน้า เวลาจบคาถานี้ลงเทพธิดานั้นก็ได้เป็นพระโสดาบันแล้วกลับไปสู่เทวโลกก็สิ้นเรื่อง ราชเทพธิดา ผู้เอาข้าวตอกใส่บาตรของพระมหากัสสปะเถระเจ้าเพียงเท่านี้ ในเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ชี้ให้เห็นว่าการระลึกถึงทานของตนย่อมให้ผลดีทั้งชาตินี้และก็ชาติหน้า ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านทั้งหลายผู้สดับรับฟังด้วยเทอญ